เป็นไงล่ะคะ จะถึงที่หมายแล้ว การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ <laughs> ร้องเพลงก็ได้ด้วย เรียวมันทำให้เรามีหลากหลายอาชีพและก็หลากหลายความสามารถ แล้วแต่เราจะหยิบยกศักยภาพของเราขึ้นมา ว่าเราเก่งด้านไหน เก่งด้านร้องเพลงก็ร้องไป เก่งด้านเมาส์มอยก็เมาส์มอยไป เก่งด้านทำกับข้าวก็ทำไปแหมเห็นไหมคะ เรียวมันดีอย่างนี้แหละ มันทำให้เราดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาจริงๆนะคะ จากสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็ต้องมาทำ จากสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้ เราก็เรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา อ่า ถึงที่หมายแล้วค่ะ รอเพื่อนๆค่ะ รอเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเปิดต้อนรับหรือเปล่า แต่ก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอยู่แล้วนะคะ <laughs> เป็นไงเพื่อนๆสวัสดี เวลาเราเจอเพื่อนๆ เราจะทักกันแบบไหนคะ สวัสดี ขอให้มีความสุขยอดปังๆ เอ่อ สวัสดี สาธุสาธุ อ่า อะไรก็ได้ค่ะ คอมเมนต์ให้กับเพื่อน คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็มีประโยชน์ แหม มีประโยชน์ พี่มาร์คเขาจะชอบที่สุดเลย การคอมเมนต์แบบมีประโยชน์ หรือการลงคลิปให้มีประโยชน์ มันจะทำให้ทุกคนสนใจ ชาวเรียวสนใจ แล้วก็จะให้ทุกคนอ่ะหยุดดูคลิปของคุณได้นะคะ ที่รัก ไม่มีอะไรมาก พูดแค่นี้ล่ะ อยากให้ที่รักทุกคนเข้าใจ สีสู้ๆ ทุกคนก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ผ่านวิดีโอ ผ่านวัตถุประสงค์ ผ่านเงื่อนไขของพี่มาร์คให้เร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะ